การท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็เป็นประตูสู่เศรษฐกิจของประเทศนะครับ การบริหารของท่าเรือทั้งภูมิภาคและก็ในส่วนกลางคือท่าเรือกรุงเทพแล้วก็ท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือภูมิภาคก็ท่าเรือเชียงแสนเชียงของแล้วก็ท่าเรือระนอง ซึ่งแต่ละท่าก็มีบทบาทสำคัญในการนำประตูสู่เศรษฐกิจของชาตินะครับแผนพัฒนาของท่าเรือกรุงเทพหนึ่งเรามีโครงการพัฒนาคลังสินค้าสูงสูงและเรามีการพัฒนาท่าเรือเป็นท่าเรืออัตโนมัติเทอร์มินอล 3 เราเปลี่ยนทางด่วน S1 มาลงที่ท่าเรือด้วยเพื่อบริหารจัดการการจราจรเราก็กำลังจะทบทวน master plan ใหม่ตามนโยบายของรัฐบาลที่จะมุ่งเน้นพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเราก็ได้มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นจากเดิมเนี่ยเรามีเฟส 1 เฟส 2 ซึ่งรองรับตู้สินค้าได้ 11 ล้านตู้ ปีที่แล้วเราก็ได้ 9 ล้านตู้ฝ่าตอนนี้เราก็มีแผนพัฒนาเฟส 3 ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการ อาจจะเปิดใช้ให้บริการปี 71 ถ้าจบโครงการรองรับตู้ได้อีก 7 ล้าน TU ส่วนทั้งสองท่าเรือทั้งภูมิภาคท่าเรือเชียงแสนท่าเรือเชียงของและก็ท่าเรือระนองเราก็มีผลประกอบการที่ได้ผลกำไรนะครับเราเป็นแนวคิดหนึ่ง Smart City Smart Port ในอนาคตของท่าเรือกรุงเทพต่อไป เรามีการมุ่งเน้นกับชุมชนในทุกภาคส่วน ของท่าเรือเรานะครับที่อยู่ในชุมชนโดยรอบท่าเรือทั้งที่ภูมิภาคทั้งกรุงเทพทั้งที่คลองเตยเราก็จะมีให้การศึกษากับเด็กๆพาชุมชนไปเรียนรู้อาชีพต่างๆเพื่อนำมาหารายได้ให้กับครอบครัวในส่วนหนึ่งเราก็สนับสนุนด้านดนตรีภาษาอังกฤษกับเด็กๆ ทาง NGO ทางของที่คลองเตยเราก็จะมีการพาไปดูงานเรื่องการเก็บขยะให้ชุมชนโดยรอบส่วนของแหลมฉบังเราก็จะมีการดูแล ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากเฟส 3 เราให้ค่าใช้จ่ายชดเชยกับกลุ่มประมงเรือเล็กที่เขาได้รับผลกระทบตรงนี้แต่ละโรงเรียนเราก็จะมีการศึกษาให้กับน้องๆทุกปีมอบทุนการศึกษาลูกน้ำเค็มตรงนั้นเราก็จะมีสร้างงานให้กับชุมชนต่างๆด้วยของภูมิภาค ทางเชียงแสนและระนองเราจะมีการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเราจะมีการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์ป่าชายเลนด้วยแล้วก็ป่าโกงกางด้วยเรามีการปลูกป่าเพิ่มขึ้นทุกปีเราเอากลุ่มอาชีพมาสอนเพื่อที่ให้กับทางชุมชนเรามีอะคาเดมี่นักกีฬาที่มีความสนใจมาต่อยอดฝึกและในส่วนของฟุตซอลเนี่ยเราก็จะมีทีมฟุตซอลของเราไปสอน ตามโรงเรียนต่างๆที่เขาขอมาเพื่อที่จะมาเป็นนักกีฬาในอนาคตต่อไป กีฬาอื่นเราก็จะมีบ้างที่น้องๆสนใจเราก็จะเปิดคอร์สสอน จากการไปดูงานหลายๆประเทศก็ส่วนใหญ่ก็นำดูงานเกี่ยวกับการท่าเรือนะครับ ซึ่งการท่าเรือเนี่ยก็จะมีนักกีฬาฟุตบอลมีกีฬาต่างๆของท่าเรืออาเซียนเราก็จะมีแข่งขันทุก3ปีเราก็จะมีการแข่งขันกีฬาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในระหว่างท่าเรือ และแต่ละท่าเรือที่ไปดูเนี่ยเขาจะมีสนามฟุตบอลของเขาเอง อย่างเช่นที่โยโกฮาม่าเขาก็จะมีท่าเรือ แล้วก็จะมีทีมฟุตบอลของเขาทำให้การทำงานมันเป็นสัมพันธภาพที่ดีระหว่างหน่วยงานเอาการกีฬามาเป็นสื่อกลางในการพัฒนาต่อไป มีความเป็นไปได้ที่เราจะพัฒนาเมืองให้เหมาะสมแล้วก็สนามการแข่งขันที่เป็นระดับอินเตอร์ เนื่องจากพื้นที่เราก็ยังพอมีอยู่ แต่ในนี้ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ขึ้นกับทางเอกชน แล้วก็ผู้บริหาร ที่จะนำพื้นที่เนี่ยมาพัฒนา แต่ถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดี การท่าเรือมีสนามที่สวยงาม ตรงนี้มีความเป็นไปได้ครับ